อัพเลเวลแต่ละสีบอลต้องใช้ EXP เท่าไหร่ถึงจะเลเวลตัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ
สวัสดีมากๆครับผมเปรม Pree Pes นะครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาอัพเลเวลนะครับนักเตะนะฮะทุกสีบอลเลยนะครับ ตั้งแต่บอลขาวไปยันบอลดำเลยนะครับ โดยนักเตะนี้นะครับนี่นะฮะมีทั้งหมด ห้า คนนะครับ คนนี้นะมิลานสกิเนียนะครับเป็นบอลดำนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ผมจะลองอัพนักเตะแต่ละคนนะครับที่อายุ ยี่สิบสี่ นะครับนี่นะฮะคนนี้นะครับ จาดิมนะครับเลโอจาดิมนะครับเป็นบอลทองแดงนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะ นี่นะครับ เฮกตอร์เบเยลินนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับคืออายุเนี่ยจะเป็นเพดานของเลเวลของนักเตะแต่ละคนนะครับนักเตะแต่ละสีบอลนะครับถึงแม้จะอายุเท่ากันนะครับแต่ว่า ถ้าหากสีบอลต่างกันนะครับเลเวลเขาก็จะต่างกันนะครับนี่นะฮะอย่างบอลขาวตัวนี้นะครับเลเวลสูงสุดถึง เจ็ดสิบแปด นะครับ นี่นะฮะต้องใช้ EXP สูงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับบอลขาวนะฮะ คนนี้นะครับเป็นบอลเงินนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ต้องใช้ เยอะขึ้นนะครับสำหรับ EXP นะครับเลเวลตันที่ สี่สิบ นะครับตัวนี้นะฮะ มาลองอัพที่ขาวก่อนแล้วกันนะครับ มาที่ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้นะครับว่าผมได้ EXP เท่าไหร่นะฮะ ไปครับ ใช้ไป สัก ยี่สิบ แล้วกันนะครับ อืมไม่ถึงอะดิ อ่ะ เอาเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กี่ตัวดี เจ็ดตัวแล้วกันนะครับ น่าจะยังไม่ตันนะฮะ ไปครับ ผมคิดว่าตัวนี้ใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ตันเลยนะครับ แล้วก็ สิบหก ตัวนะครับ ตันเรียบร้อยเลยครับ อาจจะเกินก็ได้นะฮะ ขอไปรับเทรนเนอร์เพิ่มก่อนนะครับ มาดูที่บอลเงินนะครับ ตัวนี้นะฮะ ลองอัพไปที่ตัวนี้สัก ยี่สิบ นะครับ สองดาวนะครับ สามพันห้าร้อย คูณ ยี่สิบ นะครับ ยังไม่ตันนะครับ นี่นะฮะ เหลือนิดเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับ ว่าแต่ละตัวใช้ EXP ไปเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตันไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ เอ่อ สามพันห้าร้อย ไป ยี่สิบสาม ตัวนะครับ สำหรับบอลเงินนะฮะ คลิปนี้เนี่ยทำมาเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ รู้ว่าบอลเงินบอลขาว แล้วก็บอลดำบอลทองเนี่ยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ไปสัก สิบห้า ลองดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตัดเลย สิบห้า นะครับ นี่เกือบตันแล้วนะครับ อีก สี่ เลเวลนะฮะ เฮกตอร์เบลินนะครับ ใช้ไปอีกสัก ห้า แล้วกันนะครับ ยังไม่ตันนะครับเป็นยี่สิบนะครับสำหรับเฮกตอร์เบลินนะครับ เฮกตอร์เบลินนะครับ ใช้ไปทั้งหมดยี่สิบอันแล้วนะครับสำหรับ สามพันห้าร้อย นะครับ EXP นะฮะ ใช้ไปอีกสองก็แล้วกันนะครับ อืมอีกนิดเดียวครับจะตันอยู่แล้วนะฮะ เท่ากับว่าถ้าเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับ เฮกตอร์เบลินนะครับจะเลเวลตัน โดยการใช้ scout สองดาวโดยการใช้เทรนเนอร์สองดาวนะครับยี่สิบสามอันนะครับเท่าๆกับบอลเงินตัวเมื่อสักครู่เลยนะครับ สำหรับเฮกตอร์เบเยลินนะครับ อายุยี่สิบสี่ปีเท่าๆกับ ตัวบอลเงินเมื่อกี้เลยนะฮะโอเคครับมาที่บอลดำแล้วนะฮะ บอลทองก็ไปแล้วนะครับสำหรับเฮกตอร์เบลินนะครับสกีเนียเลเวลสี่นะครับเอาจริงๆเลเวลสี่เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ EXP ไม่ได้เยอะมากนะครับใช้แค่พันหนึ่งหรือว่า สองพัน ก็ เกินเลเวลสี่แล้วนะครับสกิเนียเอาไปสักสิบก่อนนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ นี่นะฮะสิบนะครับ สกีเนียนะครับ อืมอีกเยอะเลยครับ เอาไปอีกสัก โอเคครับสิบนะครับเอาไปอีกสิบนะครับสกิเนียครับ ยังไม่ตันนะครับ ผมขอไปรับ สามพันห้าร้อย เพิ่มนะครับ สกิเนียใช้ไปแล้วนะครับยี่สิบอันนะครับสำหรับ สามพันห้าร้อย นะครับ มาบวกอีกสักห้านะครับ ยังไม่ตันนะครับ บวกอีกสัก สามนะครับ จะกลายเป็นยี่สิบแปดนะครับ อืม ยังไม่ได้นะครับ บวกอีกสัก สามนะครับ สามพันห้าร้อย นะฮะ ยังไม่ได้นะครับ รวมเป็นน่าจะสามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วนะครับสกิเนียใช้ไปเยอะมากๆนะครับเยอะกว่าบอลทองเยอะกว่าบอลบอลเงินอีกนะครับใช้มาสองแล้วกันนะครับโอเคครับยังไม่ตันนะครับ ต้องบวกอีกหนึ่งนะครับสำหรับสกิเนียครับ โอเคฮะสกิเนียเลเวลตันแล้วนะครับสรุปนะครับสกิเนียใช้ สามพันห้าร้อย ไปทั้งหมดสามสิบสี่อันนะครับ เยอะกว่าหลายๆคนนะครับเยอะกว่าบอลทองเยอะกว่าบอลเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปนะครับไปดูกันเลยฮะ สรุปเลยนะครับสำหรับบอลขาวนะครับ ต้องใช้ EXP ทั้งหมด หกแสนหกพันห้าร้อย EXP ครับ นั่นคือรวมเทรนเนอร์ทั้งหมดนะครับ ค่าของเทรนเนอร์นะอย่าง สอง ดาวก็ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ สาม ดาวก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับนี่นะฮะแล้วก็ ห้า ดาวนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ หนึ่งแสน นะครับ ต้องใช้ ห้า ดาวถึง หก อันนะครับ ถึงจะเลเวลตันนะสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับบอลขาวตัวนี้นะฮะนี่คือต้องใช้ ห้า ดาวถึง หก อันเลยนะฮะตัวต่อมาครับสำหรับบอลทองแดงนะครับ ต้องใช้ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น EXP นะครับ ถึงจะเลเวลตันนะฮะ หรืออาจจะใช้น้อยกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้นะครับ นี่ผมผิดพลาดนะครับที่ใช้เทรนเนอร์สามดาวไปถึง สิบหก อันนะครับทำให้มันเลยอาจจะเลยมากไปกว่านั้นนะฮะตัวต่อมาครับเป็นบอลเงินนะครับ ต้องใช้เป๊ะๆเลยนะครับ แปดหมื่นห้าร้อย EXP ครับนี่นะฮะสำหรับบอลเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็บอลทองครับเฮกตอร์เบยรินนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะทั้งหมดเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีทั้งหมดเลยนะครับ เฮกตอร์เบยรินนะครับใช้ไป แปดหมื่นห้าร้อย เช่นเดียวกับบอลเงินนะฮะ แล้วก็บอลดำนะครับมิลานสกิเนียนะฮะต้องใช้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับมิลานสกิเนียนะครับใช้เทรนเนอร์ห้าดาวอันนึงแล้วก็เทรนเนอร์สามดาวสักสองอันก็เลเวลตันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการอัพเลเวลของนักเตะนะฮะแล้วก็คาดเดานะครับว่านักเตะคนไหนต้องใช้ EXP ประมาณเท่าไหร่นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับกดไปที่กระดิ่งนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์เพจ Pree PES Mobile นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ